ในทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เด็กๆจากครอบครัวมุสลิมในจังหวัดหนองคาย จะเดินทางมาที่โรงเรียนอิสลาม ซึ่งตั้งอยู่ภายในมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์ ซึ่งเป็นสถานที่สอนเรื่องศาสนาอิสลามให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนที่สนใจ นายอุสมันอุมา กรรมการผู้จัดการมูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์ สำนักงานหนองคายบอกว่า การปลูกฝังให้เด็กๆเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา จะทำให้ทุกคนเป็นคนดี เพราะทุกศาสนาต่างมุ่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
ก็หน้าที่สำคัญหลักๆของมูลนิธิก็ดัง ดังชื่อมูลนิธินะครับก็มูลนิธิสันติศึกษาเพื่อการสงเคราะห์นะครับนั่นคือเราโฟกัสในเรื่องของการศึกษาและก็การสงเคราะห์นะครับ การศึกษาการศึกษาณที่นี่นั่นคือการศึกษาศาสนา นะครับ ทำไมฮะ ก็เนื่องจากพี่น้องมุสลิม หนองคายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว เขาขาดในเรื่องของศาสนาจริงๆเพราะไม่มี โรงเรียน หรือสถานที่เรียนรู้อิสลามได้แม้แต่สักแห่ง ไม่มีฮะ ก่อนที่มูลนิธิจะมาเนี่ยคือไม่มี คือลูกหลานพี่น้องมุสลิมถ้าจะเรียนเนี่ยก็ต้องส่งลูกไปเรียนที่ภาคกลางหรือไม่ก็ภาคใต้ นะครับ ก็เลย
ร้านค้าในชุมชนที่อยู่ติดกันของชาวพุทธและชาวมุสลิมบ่งบอกให้เห็นว่า มุสลิมที่หนองคายไม่ได้รวมกลุ่มกันเป็นชุมชนของตนเอง แต่เป็นการอยู่กระจัดกระจายร่วมกันกับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี ที่ชาวมุสลิมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข
ช่วงที่เราจัดจัดงานนะเปิด อาคารอาคารเรียนแห่งนี้เนี่ย หรือมัสยิดเนี่ยเราก็เชิญพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ ก็ดังที่ผมเรียนเรียนว่า จุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดพหุวัฒนธรรมมากๆเลย มีสี่ศาสนานะครับมีทั้งพุทธ คริสต์ พราหมณ์ฮินดูและก็อิสลามนะครับอยู่บริเวณเราเนี่ยหลังหลังมูลนิธิเนี่ยก็จะมีวัดสามัคคีและก็วัดป่า อยู่เยื้อนกับเราก็โรงเรียนเส้นปอนของพี่น้องคริสคริสเตียนนิกายคาทอลิกนะครับและก็ไปข้างหน้านิดนึงนะครับอยู่บ้านสามัคคีนี่ก็เป็นศาลาเก้ากูก็เป็น ฮินดูพราหมณ์นะครับก็จะบอกว่าเราอยู่หน้าที่นี่เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นตั้งแต่เรามาอยู่นี่เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็ร่วมมือร่วมใจกันเวลาเราจัดงานอะไรไม่มีปัญหาอะไรอยู่อย่างสันติสุข
จ้า ไม่ใช่ดานะ ดา
จังหวัดหนองคายนับเป็นดินแดนพหุวัฒนธรรมที่มีการดำรงอยู่ร่วมกัน มีวัฒนธรรมที่หลากหลายของกลุ่มคนและชาติพันธุ์ ซึ่งที่ผ่านมาความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องชาวไทย ทั้งชาวพุทธ มุสลิม ชาวคริสต์ และศาสนาอื่นๆ ทำให้หนองคายเป็นดินแดนพหุสังคมที่สันติสุขบนพื้นฐานพหุวัฒนธรรม ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน